เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูประเด็นทางด้าน ไอ ที กันบ้างนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างไรล่าสุดมาดูทางด้านกรุงไทยกันก่อนตอนนี้เขาเตรียมที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมทางด้าน ไอ ที ด้วยการปรับโฉมหรือการ rebranding แบบใหม่โดยเน้นอุตสาหกรรม ไอ ที เข้ามามีบทบาทมากขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้เผชิญกับความเสี่ยงต่างๆโดยเฉพาะอาชญากรหรือว่าแฮกเกอร์ที่เข้ามาโจรกรรมข้อมูลบัตรเครดิตต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ายังเป็นสัดส่วนที่ถือว่าน้อยอยู่แต่ว่าตอนนี้ครับทางกรุงไทยฮะเขาพัฒนาที่จะลงทุนเองใน สาม ปีด้วยโดยการที่จะตั้งเป้าครั้งนี้เนี่ยเขาจะพัฒนาทางด้าน ไอ ที นะครับเตรียมที่จะสร้างฐานข้อมูลลูกค้าด้วยการใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับซึ่งผู้บริหารงานสายธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์และบริการจัดการทางการเงินของกรุงไทยนะครับคุณวิเทศเตชางามบอกว่าตอนนี้กำลังจัดทำแผนลงทุนพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ของธนาคารในอีก สาม ปี ก็คือปี ห้าเก้า ถึงปี หกสิบเอ็ด นะครับจากเดิมที่จะสิ้นสุดคือปี ห้าแปด ทิศทางเทคโนโลยี สาม ด้านที่เขาบอกตอนนี้คือเทคโนโลยี Cloud Computing ครับ Big Data และ Social Network Cloud ก็คือการที่จะประหยัดต้นทุนโดยเฉพาะการนำข้อมูลนั้นไปฝากบนเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าตกลงแล้วข้อมูลนี้มีตัวตนหรือเปล่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงซึ่งมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงในส่วนที่สองก็คือ Big Data Big Data เนี่ยก็คือข้อมูลที่มีการ security ค่อนข้างหนักนะครับก็จะมีกลุ่มลูกค้าและฐานสมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยอีกสุดท้ายก็คือ Social Network แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้ทุกธุรกิจต้องพึ่งพา Social Network หมดแล้วในการสนับสนุนส่วนนี้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับถือว่าเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่จะเกิดในยุคที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายและโซเชียลมีเดียได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับ ธนาคารเขาจะนำข้อมูลมาศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าเพื่อมาสร้างประโยชน์ทางธุรกิจโดยเฉพาะพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ต้องแข่งขันกันต่อไปนะครับว่าจะได้รับความนิยมคู่กับธนาคารอื่นๆอีกหรือไม่เพราะว่ากรุงไทยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐให้การสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับโดยการปรับปรุงเทคโนโลยีครั้งนี้แทนที่จะให้บริษัทกรุงไทยคอมพิวเตอร์เซอร์วิสดำเนินการนะครับก็ในการ renovate ครั้งนี้จะทำให้ธนาคารนั้นปรับปรุงระบบเสร็จสิ้นโดยจะเน้นไปที่ดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน ไอ ที ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาลงทุนในส่วนนี้อยู่ที่ปีละประมาณ สามพัน ล้านบาทเลยครับ ขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าทางธนาคารก็ได้มีการปรับปรุงโดยเฉพาะอุตสาหกรรม ไอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องและต้องใช้บุคลากรด้านนี้อยู่เป็นจำนวนมากนะครับหากมาดูในมุมมองของภาครัฐแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์ตอนนี้จะเร่งผลักดันตอบโต้กับทางเอกชนที่พยายามพัฒนา ด้านแอปพลิเคชัน mobile ซึ่งตอนนี้ความนิยมของผู้บริโภคหันมานิยมจับจ่ายใช้สอยผ่านทางแอปพลิเคชัน ผ่านทาง mobile มากขึ้นตามอาการเติบโตของอินเทอร์เน็ต สามจี ในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เว็บไซต์ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ Thaitrade dot com ตอนนี้เขาเริ่มเปิดให้บริการแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการ และก็มียอดดาวน์โหลดไปถึงเกือบพันครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าต่างๆที่มีขึ้นอยู่ใน Thaitrade การขับเคลื่อนจากกระทรวงพาณิชย์นี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ดูแลเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม นะคะก็ต้องถามกับท่านรองด้วยค่ะว่าณปัจจุบันเห็นว่ามีการทำแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ด้วยวัตถุประสงค์นี้คือยังไงบ้างคะ
ครับ ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราทำ เป็นเว็บไซต์ ไทยเทรด ดอท คอม ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ นะครับเป็นตลาดกลางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของการส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปยังตลาดโลกนะครับ ทีนี้มาถึงช่วงนี้เนี่ย ความต้องการต่างๆทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายผู้ใช้เนี่ยต้องการเป็นแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เราก็มองว่าเราจะเพิ่มช่องทางและความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการของไทยเราก็เลยมีการจัดทำแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเป็นแอปพลิเคชันของ ไทยเทรด ดอท คอม ซึ่งสามารถใช้ได้ ทุกระบบ นะครับที่เป็น Smart Device โดยมีคอนเซปต์ที่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ด้วยความรวดเร็วครับนี่เป็นวัตถุประสงค์หลักของแอปพลิเคชันของ ไทยเทรด ดอท คอม
ถ้าหากว่าผู้ค้าหรือว่าผู้ประกอบการทั้งไทยและต่างชาติเองสนใจที่จะใช้ mobile application นี้จะต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้างด้วยไหมคะ
ง่ายมากเลยครับมีสามขั้นตอนนะครับ เข้าไป ดาวน์โหลดดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ใช้งานเลยครับใช้งานนี้เป็นการใช้งานที่ง่ายมากเลย user friendly มาก ผมอายุมากๆนี่เข้าไปแป๊บเดียวเป็นเก่งเลยนะครับแล้วก็ต้องเรียนไว้เลยว่า
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ประกอบการไทยแล้วก็ ผู้ซื้อจากต่างประเทศด้วย นะครับใน Mobile Application ไทยเทรด ดอท คอม เนี่ยเราจะมีทั้งรูปภาพสินค้า รายละเอียดของผู้ผลิตผู้ประกอบการนะครับแล้วก็มี สมมุติทางนู้นอยากจะซื้ออะไรก็โพสต์มานะครับทางเราอยากจะขายอะไรก็โพสต์เข้าไปนะครับ member ทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็ยังสามารถแชทกันได้วิดีโอกันได้นะครับแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวกับ member ก็จะมี alert ไปถึงตัวด้วย นะครับแล้วก็ในนั้นก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เป็น ที่เป็นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีเวนต์ต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ Thaitrade.com เราก็ใส่ไว้ในนี้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ แล้วยังมีอีกมากมายต้องต้องเข้าไปดูเองครับ
ค่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ทั้งผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเอง แล้วก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารผ่านกันได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของเราเลย
ค่ะ ค่ะ อยากให้ท่านรองอะค่ะช่วยพูดถึงประโยชน์ที่จะได้รับหากใครที่ไปดาวน์โหลดในตัวแอปพลิเคชันนี้แล้วก็นำมาใช้แล้วเนี่ยค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ต้องขอเน้นอีกทีทุกที่ทุกเวลาด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ใช้ได้กับ Smart Device ทุกทุกชนิดเลยครับ
iPhone หรือว่า Samsung หรือว่าเป็นระบบ
ได้หมด
Android ต่างๆ
ได้หมดได้ครับอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
iOS Android ได้หมด
ค่ะ
นะครับทั้งแท็บเล็ตทั้ง phone ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
ได้เห็นความก้าวหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีแบบนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าตอบสนองกับผู้บริโภคหรือว่าผู้ค้าต่างๆได้อย่างรวดเร็วแบบนี้
ครับ
อนาคตเองของทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองมีเป้าหมายยังไงต่อไปด้วยไหมคะ
ครับเราเราเน้นเลยเราจะพัฒนาระบบอันนี้ตามความต้องการของผู้ใช้ครับ ผู้ใช้ในที่นี้ก็ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายถ้ามีความต้องการยังไงก็แจ้งมาที่เราเราก็จะพัฒนาระบบอันนี้ให้นะครับ ตอนนี้เริ่มมีเข้ามาแล้ว
ได้ค่ะ
เป็นระบบที่เรียกว่า Customize Menu นะครับซึ่งซึ่งผู้ใช้สามารถจะทำ Customize Menu ของตัวเองขึ้นมาได้เพื่อความสะดวก
เหมือนมีข้อมูลต่างๆ
ใช่ครับครับสามารถทำได้เองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างตัวแอปพลิเคชันเองนี่ปล่อยออกมานี่ล่าสุดให้คนดาวน์โหลดได้เมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าเราเรายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
แต่ณปัจจุบัน สามารถเข้าไปดูใน App Store ก็ก็เจอแล้วนะครับตอนนี้มีผู้ดาวน์โหลดก็เกือบเกือบจะพันรายละ
โอ้โห
ถึงแม้จะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
พันรายส่วนใหญ่ที่ที่โหลดแอปพลิเคชันไปนี่พอจะทราบมีข้อมูลด้วยไหมคะว่าเป็นคนไทยหรือว่าเป็นต่างชาติหรืออะไร
มีปนกันครับทั้งทั้งทั้งไทยทั้งต่างประเทศฮะ
ค่ะแล้วเขาทราบข้อมูลจากที่ไหนคะเนี่ยคนที่โหลดโหลดไปหรือว่าอาจจะเจอ
ก็จะมีจะมีหลายๆอย่าง
search เจอ
เจอด้วยแล้วแล้วแล้วตอนนี้เราก็มีการ
อ๋อ โปรโมทผ่านเว็บไซต์
อย่าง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 ทูตพาณิชย์อย่างทูตพาณิชย์ก็เวลาเจอใครก็จะบอก
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ในเว็บไซต์ของ Thaitrade.com ก็จะมีบอกด้วยสามารถสามารถจะลิงก์จากเว็บไซต์ของ Thaitrade.com เพื่อมาเพื่อมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ได้
อ่านี่แหละครับก็คือความคืบหน้าดีๆ ด้วยการพัฒนาแอปพลิเคชันผ่าน mobile ด้วยการทำเว็บไซต์ Thaitrade.com ฝังอยู่บนแอปพลิเคชันผ่านทาง mobile แท็บเล็ตก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับคุณผู้ชมก็สอดคล้องกับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยที่บอกเอาไว้ว่า ปีนี้น่าจะทำให้ธุรกิจการใช้จ่ายทะลุไปถึง แปดร้อย ล้านบาท นั่นก็แปลว่าทำให้ต้นทุน ของผู้ประกอบการที่หันมานำสินค้าเนี่ยมาลงทุนนั้นน้อยลงนะครับ และก็ทำให้ได้กำไรมากขึ้น เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นด้วยการคุยกันแบบตัวตัวต่อตัวเลย โดยที่คุณชอบแบบไหน ฉันชอบแบบนี้ ถ้าหากดูแล้วเป็นสินค้ามือหนึ่งและมือสองแน่นอนว่าอาจจะทำให้สินค้าพวกนี้มากขึ้น ที่สำคัญก็ต้องอยู่กับการแข่งขันของภาคธุรกิจด้วยนะครับ ว่าถ้าเอกชนพัฒนาในรูปแบบที่ค่อนข้างดีกว่านี้ แน่นอนว่าก็จะอยู่ที่การห้ำหั่นหน้าตากันแหละครับว่าเว็บไซต์ไหนจะได้รับความสนใจมากที่สุดนะครับหมดเวลาแล้วสำหรับชั่วโมงธุรกิจในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมวุฒินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่วันจันทร์ สวัสดีครับ